พรรคการเมืองต่างๆในประเทศนอร์เวย์แล้วก็การเลือกตั้งเป็นอย่างไร เดี๋ยวคลิปนี้ครูจะเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ในหัวข้อนี้ก็จะเป็นการเลือกตั้งแล้วก็พรรคการเมืองต่างๆในประเทศนอร์เวย์นะคะ ครูจะสรุปให้เข้าใจเฉยๆนะคะ บางอย่างก็จะไม่ได้ลงรายละเอียดมากเกินไป แต่ถ้าใครสนใจอยากเรียนรู้เพิ่มเติม ก็ลองเข้าไปอ่านได้นะคะ เดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ในเรื่องต่างๆไว้หัวข้อนี้นะคะ ใน วิชา Samfunnskunnskap ไว้ให้ข้างล่างเข้าไปอ่านได้เลยค่ะ การเลือกตั้งแล้วก็พรรคการเมือง มาดูคำศัพท์ก่อนนะคะ การเลือกตั้งเขาเรียกว่า valg valg คือการเลือกตั้ง พรรคการเมืองต่างๆ เรียกว่า politiske partier politiske partier ก็เป็นเรื่องของพรรคการเมืองนะคะ การเลือกตั้งในประเทศนอร์เวย์ก็จะเกิดขึ้นทุกๆ2ปี อันนี้ก็จะสลับกันไปกันมานะคะ ในการเลือกตั้งระหว่างการเลือกตั้งทั่วไปก็คือเลือกตั้งรัฐสภาก็จะมีขึ้นทุก4ปี ทุก4ปีนะคะ สลับกับ เลือกตั้งแบบท้องถิ่น ก็อันนี้ก็จะทุก4ปีเหมือนกัน แต่ก็จะสลับกันก็ เฉลี่ยกันไปมาก็คือทุก2ปีจะมีการเลือกตั้ง1ครั้ง 2ปีนี้สมมติว่าปีนี้นะคะ ปีนี้เลือกตั้งรัฐสภา ปีนี้นะคะ อีก4ปีถึงจะเลือกตั้งอีกครั้งใช่ไหมคะ แต่ว่าปีนี้แล้วก็ปีหน้านะคะ ก็ครบ2ปีแล้วก็จะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่น พอครบ2ปีก็จะถึงหน้าที่การเลือกตั้งรัฐสภา อีก2ปีต่อไปก็จะเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นก็จะหมุนเวียนกันไปอยู่อย่างนี้นะคะ เขาก็เลยพูดได้ว่าการเลือกตั้งในนอร์เวย์จะเกิดขึ้นทุกๆ2ปี อันนี้อย่าสับสนนะคะว่าการเลือกตั้งทั่วไปรัฐสภาเกิดขึ้นบ่อยขนาดไหนอย่างเงี้ยอาจจะไปเจอในข้อสอบก็คือ เลือกตั้งรัฐสภาเกิดขึ้นทุก4ปี เลือกตั้งท้องถิ่น ก็จะทุก4ปีเหมือนกัน แต่เขาจะสลับกันเฉยๆนะคะ การเลือกตั้ง ก็คือเป็นเรื่องของความลับ คนอื่นไม่มีสิทธิ์รู้ว่าฉันเลือกใคร นอกจากว่าเราเต็มใจที่จะเปิดเผยข้อมูล อันนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด อันนี้ตัดสินใจเอง เราสามารถที่จะไม่บอก สมมติว่า ลูกครูมีอายุ 20 ปี หรือว่า 18 ปีเต็ม เขาไปเลือกตั้งนะคะ แล้วเขาจะต้องเป็นสัญชาตินอร์สถ้าจะเลือกตั้งรัฐสภาอย่างเงี้ย เขาไปเลือกตั้งใคร เขาก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกตั้ง ครูไม่มีสิทธิ์ที่จะไปบ่งบอกเขาว่า เธอจะต้องเลือกพรรคนี้พรรคนี้นะคะ ให้เขาศึกษาเอง แล้วคนในครอบครัวก็มีสิทธิ์ที่จะมีความเห็นที่จะไม่ตรงกัน ความเห็นแตกต่างกันในเรื่อง การเมือง อันนี้เป็นสิทธิ์ของทุกคนค่ะ พรรคการเมืองในประเทศนอร์เวย์มีอยู่ประมาณ 20 พรรคการเมืองค่ะ พรรคการเมืองมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือกลุ่มสังคมนิยม เรียกว่า Socialistisk Socialistisk อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มทุนนิยม เรียกว่า Borgerlig Borgerlig ก็คือเป็นกลุ่มที่ แบ่งพรรคการเมืองออกเป็น2กลุ่ม ในเรื่องชื่อพรรคการเมืองต่างๆ อันนี้ครูขอไม่ลงรายละเอียดนะคะ ถ้าทุกคนสนใจก็คือไปค้นหาได้เองนะคะ ในอินเทอร์เน็ตเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็ลองไปค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะ เรื่องของการมีอิทธิพลต่อการเมืองก็จะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะ ก็คือกลุ่มที่มีอำนาจเป็นทางการ เช่น ภาษานอร์สเรียกว่า formell makt formell makt ก็คือมีอำนาจเป็นทางการ formell ก็คือเป็นรูปแบบนะคะ เป็นทางการ คนที่มีอำนาจเป็นทางการทางด้านการเมืองก็อย่างเช่นรัฐสภา เพราะว่าเขาสามารถที่จะผ่านแล้วก็แก้ไขกฎหมายได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เขามีอำนาจโดยตรง อีกส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่ มีอำนาจต่อด้านการเมือง แบบไม่เป็นทางการ เขาเรียกว่า uformell makt uformell makt ก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีอำนาจแต่ไม่ได้ไปนั่งในรัฐสภาไม่ได้เป็นทางการนะคะ แต่เขาเหล่านี้ก็มีอิทธิพลที่มีผลต่อการเมืองด้วยค่ะ ในกลุ่มที่มีผลต่อการเมืองแบบไม่เป็นทางการก็ยกตัวอย่างเช่นสื่อนะคะ สื่อก็คือ media media สื่อต่างๆ ซึ่งสื่อที่นี่เขาจะมีความอิสระ ก็ถ้าเป็นในเรื่องของพรรคการเมืองต่างๆ ก็ไม่มีผล ไม่ค่อยที่จะมีผลต่อสื่อมากเท่าไหร่ เวลาที่เขานำเสนอข่าวนำเสนอหรือว่ารายงานข่าวเงี้ย สื่อที่นี่ก็จะมีอิสระมากนะคะ อันนี้ถ้าใครดูคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะ เข้าใจว่าทำไมสื่อเขามีอิสระในการ เขียนข่าวในการเสนอข่าว แล้วก็ไม่ได้กลัวว่าพรรคการเมืองจะมีอำนาจต่อพวกเขา อันนี้ก็เป็นจากสาเหตุที่จากคำว่า เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น หรือภาษา norsk เรียกว่า ytringsfriheten ytringsfriheten ก็คืออิสระเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น เพราะฉะนั้น สื่อเขาก็เลยสามารถที่จะ นำเสนอข่าวสารที่เป็นจริงนำเสนอข่าวสารหรือว่ามีอิทธิพลอย่างมากในประเทศนอร์เวย์ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็น นั่งอยู่ในรัฐสภา แต่เขาก็มีอำนาจ ในเกี่ยวกับการเมือง มีบทบาทเกี่ยวกับการเมืองค่อนข้างสูงค่ะ นอกจากสื่อแล้วที่มีอิทธิพลต่อด้านการเมืองแบบไม่เป็นทางการแล้วนะคะ ก็ยังมี องค์กรพิเศษต่างๆที่มีผลต่อการเมือง ซึ่งองค์กรต่างๆ องค์กรพิเศษนะคะ เขาเรียกว่า Interesseorganisasjoner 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 อันนี้ก็จะเป็นองค์กรพิเศษนะคะ ซึ่ง คนที่เป็นสมาชิกหรือว่าเข้าร่วมองค์กรเหล่านี้ เขาจะมีความที่มีอิสระแล้วก็เสรี ในการจัดตั้งองค์กร หมายถึงว่าคนที่ มีความคิดเห็นหรือว่ามีเป้าหมายจุดประสงค์เดียวกัน เขาสามารถที่จะจัดตั้งกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นองค์กรขึ้นมาได้ อย่างเช่นคนพิการกลุ่มโรคมะเร็ง กลุ่มสิทธิสตรีต่างๆ สิทธิของเด็กต่างๆ แล้วกลุ่มเหล่านี้นะคะ ส่วนมากนะคะ ก็จะมีอิทธิพล มากเหมือนกันเท่าๆกับสื่อ แต่เป็นแบบไม่เป็นทางการ แต่เขามีอย่าลืมนะคะว่าเขามีสิทธิ์ที่จะพูดแสดงความคิดเห็นอย่างเสรี เพราะฉะนั้น องค์กรเหล่านี้ก็เลยมีผล ต่อการเมืองค่อนข้างสูงเหมือนกันค่ะ
ขออภัยที่ครูลืมอัดคลิปปิดท้ายนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ